เอา เชอรีน เปิดก่ะ เปิดคนเดียวก่ะ เปิดไป หั้น หั้น ดูซิว่าเธอจะไปไหน เธอมาถึงว่าเธอจะไปไหน โอ้ ในหั้นอีก เสียใจด้วยค่ะ วันนี้ไม่ได้ซื้อปีโป้ไว้ให้ เสียใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะก่อน ค่ะ มาจุบกันก่อน จุบกันก่อน จุบจุบ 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 จุบจุบกันก่อน เออ จั่งน้ำหนักก่อน จั่งน้ำหนักก่อน มีเต้าใด อุ้ย 16 เท่าไหร่อะ 16.1 ขึ้นมาอีกแล้ว เชอรีนเอ้ย 16.1 เอาอะไรคะ เอาอะไรอยู่ในนั้น นี่คืออะไร อ่ะ จุ๊บจุ๊บก่อน สวัสดีค่ะ โอเค เปิด